สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นี่ช่องประกาศิต Channel เมื่อกี้ปิดแล้วใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม เราจะเห็นหน้ากันนะครับวันนี้ แล้วก็ แต่มีคนถามว่า เฮ้ย พี่ขอเห็นหน้าได้ไหม กูจะบอกเลยว่า ได้ มันก็ได้หรอกนะ แต่ว่าหน้าผมมันจะหล่อขนาดไหน ก็ช่วงนี้ดูขนาดแต่งตัวดีครับ ก็ถามว่าพี่จะไปโรงเรียนแล้วเหรอ ก็ใช่ครับ ก็ครูบอกว่าให้แค่กักตัวที่ 14 วันนะครับ กักตัวที่ 14 วัน เพื่อไอ้นี่เฉยๆนะ แต่มาถามว่า เอ้ย พี่มีเอาชุดนั้นมาจากไหน ก็ชุดโรงเรียนครับ เป็นชุดโรงเรียนของพี่เสื้อโลกปนันนุกูลเนี่ยนะ แต่มาถามว่าพี่สมัครแล้วเหรอ อะไรเนี่ย ก็ผมบอกว่าสมัครแล้ว สมัครเอาไว้แค่ปีหน้า เอ้ย ปีที่แล้วอะ ปีที่แล้วตั้งแต่ ม.1 เนี่ย ตั้งแต่เห็นชุดนี้ก็อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษที่ว่าผมไม่ได้แคสเกม ไม่ได้สตรีม ไม่ได้ไปร้านสตรีมนะครับ เพราะว่าผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ เอาไว้ตอนไหนไม่รู้นะครับ เจอกัน เจอกันนะครับ ไปละ ไปโรงเรียนก่อน